สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมเป็นไงกันบ้างครับช่วงนี้ส่วนผมสบายดีนะครับ และวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Arena of Valor นะครับคือ ROV เกม MOBA แบบที่ดังที่สุดในมือถือนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นเริ่มซีซั่นนะ
Now,
เราหยิบหยานนะครับ
the others must be creating art on Dream Mountain.
ไม่ต้องถามว่าหยาน เม็ดไหนนะครับ หยานยังไม่ติดเม็ดครับ เม็ดดำเขาเรียกเม็ดดำเราชนเลนกับอาเลนนะครับผมอาเลนตัวนี้ไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่า แต่เราต้องเคลียร์ creep ให้ไวที่สุดนะครับ ถ้ายังไม่เจออา เลนนะครับเพื่อให้เป็นเวล2ก่อน
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
นะครับผมก็ตี creep ไป โอเคไป2แล้วปึ๊บไม่มีนะอาเลนยังไม่มาเหมือนอาเลนมาแล้วโอเคอาเลนมาโอเคนะครับ เราจะทำการตัด creep นะครับ ก็คือ creep อยู่ข้างๆเรานะครับ เพื่อให้เวลเราได้ไม่ตามเขาเราจะได้เยอะกว่าอะไรประมาณนี้ปึ๊บอาเลนไปไหนจะสังเกตว่าอาเลนไม่ค่อยอยู่เนาะอาเลนหาย
Enemy double
เน็ตไม่ดี หรือเปล่าอาเลนไอ้หนุ่ม
Paint more is to see more.
อันแน่เกือบโดนแล้วมึงเกือบโดนแล้วก็โดนกูล็อกเหมือนกลางจะมีนะเดี๋ยวเราลงไปแก๊งกลางครับเวลเรายังไม่สี่ด้วยแหละที่จริงก็ไม่ค่อยควรเท่าไหร่หรอกก็เวลยังไม่สี่
A painting is like a window into the painter's mind.
ปึ๊บ โอเค โอ้โหจะหมดหลอดกูไปอันซอยฟรีไหมเนี่ยยึกยักยึกยักโอ้โหตัวผมยึกยักเอ้ยเอ้ยกูตายโอ้โหเกมดีนะครับเมื่อกี้เราไม่ดูแล้วกันนะครับโคตรเชี่ยเลย
ป้อมเลนมังกร
ตัวยึกยักนะครับเราไปปิด setting นะครับผมไปปิด setting ให้มันเวลาถอยหลังมันจะไม่ล็อกตัวช่างมันเถอะมันจะมีตั้งค่าอยู่ครับมันถึงจะไม่ยึกยักอย่างนี้นะโคตรปวดหัว
ultimate พร้อมแล้ว
อันนี้เราปิดมานะครับเพื่อมาเล่นหยานโดยเฉพาะเลย
The thrill, the ecstasy,
กลางโดนอีกแล้ว
must have that
ตอนนี้เราเวล4นะครับเราอ้าวไอ้หนุ่มนี่ไอ้ขี่ม้าแดงขี่ม้าแดงน่าจะเอาคองเราจะได้แล้วเราเปิด ulti เห็นลิงมานะครับถึงจะเปิด ulti เมื่อกี้ถ้าลิงไม่มาผมไม่เปิด ulti นะพอดีลิงมาก็โดดใส่เลยแล้วกันยึกยักเฮ้ยชิบหายแล้วสวยสวยเราตีถอยนะเอาเลนต้องตีใกล้ๆเรานะครับถึงจะตีเราได้ถ้าเราโดนคอมโบนะเราตายเลยนะชุดเดียวแตกเลยนะ
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
สวยเราเวล5แล้วนะครับผมเราจะตัดคลิปป่า
A painting is like a window
ตรง น้ำนะครับ นี่
into the painter's mind.
สวยๆ เหมือนเขาได้ dark ใช่ไหมเมื่อกี้ก็เลยได้
ของเราถูกโจมตี
ไอ้ creep ตัวใหญ่เอาอาเรนยืนนิ่งเปิด ulti เช็คเรียบร้อย ถ้าเจอกับอาเรนนะครับให้แนะนำให้รอ อาเรน เปิด ulti ก่อนนะครับจังหวะ ulti ของอาเรนจะลงตัวจะลงอ่ะ เราจะกด ulti สวนนะครับเราจะไม่โดน damage เลยนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวมันก็จะกด ulti ใส่เราก่อนอยู่แล้วแหละเพราะว่า damage มันไม่สู้เราหรอก เราก็ตัด wave ไปก่อนนะครับผมไม่มีอะไรมากครับต้นเกมอย่าไปคิดเยอะ โอเคนะครับผมว่าร่างโดนนะผมน่าจะไปช่วยล่างนะ แวนกับอันนี้โลนะครับย่ำกระหม่อมเรียบร้อยโดนไป ulti นะครับ ulti เป็นเกมปุ๊บเรียบร้อย double kill นะครับผมไม่ได้คณามือพี่เลยนะน้อง นะครับเราจะกลับบนโอ้ยอิลูเมียเราจะไปช่วยลิงนะฟึบ flick นะเสีย flick แล้ว โอเค มันจะเสีย flick นะครับผมไม่กันกลางผมไม่เคลียร์กลางให้เพราะว่าผมเห็นลิงอยู่กลางนะครับน่าจะเคลียร์ นะครับเรามาเคลียร์บนดีกว่านะครับถ้าเจอเลนตีป้อมนี่ซอยอย่างไว สวยเข้าออกนะครับเจอเลนต้องเข้าออกสวย เดี๋ยวเขาใจร้อนเขาโลกเดี๋ยวเขาก็กด ulti มาหาเราเองนะครับอย่าไปคิดเยอะ เคลียร์คลิปไปก่อนนะครับช่วงนี้
This is not what I
สวยงาม
Has been defeated.
ล่างก็ยังไม่มีอะไรนะกลางก็ไม่มี ลิงเหมือนจะลงไปกลางเพื่อไปเติมเพื่อนหรือเปล่า เรากดอเลนยับยุยี่เลยนะครับผมกล้ากดเพราะว่า ฟาร์มอยู่กลางนะครับตอนนี้โอเค ฟาร์มยังไม่ขึ้นมาบนนะครับผมจะไปช่วยนะแต่ก็น่าจะตายไหม โอเคตายนะครับ มาเช็คปุ่มไม่มีใครนะไม่มีใครมาแอบแบบจ้าเอนะ
Uncultured brutes, all of them.
มีนี่ บันเทิงเลยนะผมว่านะเนี่ย
What do they know of an artist's struggle?
สวย หยานครับผม skill ติดตัวคือถ้าครบ2 stack แล้วใช้ skill ตีธรรมดาจะ ทำ damage และเพิ่มเลือดนะครับจังหวะนี้เห็นไหม โอเคนะครับก็คือรอให้อาเลนโดดเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็กด ulti สวน เราจะไม่เสียเลือดสักกระหยดเลยนะครับต้องทำให้แม่นนะ ถ้าพลาดก็โดน damage ไปนิดหน่อยนะครับผักถาก อาดูอินนะครับผมเราก็ยังเพิ่งไปสู้มันดีกว่านะครับ ulti เราไม่มีโดนเละเทะแน่นอนถ้าไปสู้ เอายังหิวยังหิวไอ้หนุ่ม
ยังไม่พร้อม
โอเคนะครับกลางน่าจะโดนนัว ปึ๊บเราไม่มี ulti นะครับเราเล่นไม่ค่อยได้นะช่วงนี้ปึ๊บ ปึ๊บโอเคเราได้นะครับเราได้ฟาร์มของเขา ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่หรอกวันนี้ ปึ๊บออกมา เราจะไม่เปิด ulti เสียนะครับ เพราะว่าทีมเราเยอะ ยังไงก็ได้ โอเค ผมจะไปกันอาเลนอีกหนึ่งรอบนะครับ เราต้องสู้อาเลนให้ได้นะครับช็อตนี้ ฟึบ สวย เคลียร์คลิปไปก่อนนะครับ เพื่อนน่าจะ warp ไปไหน ไปไหน warp ไปกลางมะ โอเค warp ไปกลาง warp ไปกลางเพื่อไปเติมเลนนะ
A painting is like a window
ครับผมไปเคลียร์ wave ด้วย
into the painter's mind.
เราก็อยู่เลนบนครับไม่มีอะไรมากนะครับ offlane เป็นเลนที่เหงาที่สุดแล้วล่ะ โอเค จังหวะนี้เราจะเข้าดีไหมยึกยักยึกยัก จริงๆเราต้องเข้านะฟึบโอเคมันเสีย ulti แต่เราน่าจะคิดผิดหรือเปล่า โอ้โหกลางโดนเละเลยเราออกมาโอ้โห เละเทะชิบหายโดนกับเลน เอาเลนเวล9แล้วนะครับชิบหายเนี่ยอันนี้คือกดพลาดนะครับโดน damage ไปเต็มๆ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหพลาดอีกตายไปเนี่ยปึ๊บเรียบร้อยเอ็กคิว ตายนะครับรออะไร โอเคนะครับเราเกิดมาอีกหนึ่งรอบนะครับ คือเมื่อกี้เราพลาดตรงที่เราเปิด ulti รีบไปนะครับคือโลกนั่นเองนะไม่รู้จะรีบไปไหน สวยนะครับ เราได้อีกหนึ่งคิวมาแบบง่ายๆนะครับลาดเพื่อนนั่นเอง ปาด ปาด ปาดไป
เลือดของฉันเหลือน้อย
ไม่มีอะไรมากครับกลางเกมหรือเปล่าเราเวล11เรายังโชว์ฟอร์มไม่ได้เราจะลำแวนไม่ได้ นะครับมี mage อยู่นะเมื่อกี้
The ecstasy must have that illustrated.
ถอยก่อนเลย ดูเชิงก่อน เราตาย2แล้วนะเราฆ่าไป7นะวันนี้นะไม่ตึงเท่าไหร่โอ้โหบางวันโคตรตึง ไม่รู้ว่านึกว่า rank Supreme นึกว่ากอเลียสชิบหาย ตึงเหลือเกินกูเพิ่งอยู่คอมเองชิบหาย ลำเรียบร้อยออกมาก่อนไม่ไหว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 ถอยก่อน ปึ๊บปึ๊บสวยเราได้ได้ปะเราได้ ฮุบ ฮุบ โอ้ย โอ้โหไอ้ลืมมันว่ามันลงมามันเป็นอมตะชิบหายไปยืนแช่อย่างนั้นน่ะ
Entirely new vision.
โอ้ยซิงเลย เหมือนน่าจะตาย2ตัวแล้วนะครับ เราจะออกเป็นเกาะเขียวนะเพื่อลำได้นานขึ้นนะเมียดทางนั้นไม่ค่อยได้ทำอะไรกับเรามากนะตานี้นะครับ
A painting is like a window
เราออกไป เป็นเกาะเขียวแล้วกันนะครับลำนานขึ้นนิดหน่อยก็ยังดี
into the painter's mind.
แวนจะแหลมไหมน้อง เคลียร์คลิปก่อนดีกว่าไหมเคลียร์คลิปก่อนปึ๊บ สวย แต่เพื่อนจะจบไงตาย4แล้วไง เพื่อนจะจบจังหวะนี้ flicker เอาเลย ไม่ได้ ไม่ได้เมื่อกี้เสียดายจัดเลย แต่เราชนะนะครับ ตอนนี้รั้งเราขึ้นแล้วนะครับก็ชนะไปนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมกดที่พูดมานะกดคนละ1จึ๊กพอไว้เจอกันครับบาย